วันนี้ผมมีเป็นอุปกรณ์ตกแต่งโต๊ะคอมที่จะมานำเสนอทุกท่านได้ชมนะครับกับตัวนี้เลยครับผมเป็น Lightsaber เอ้ยไม่ใช่ เป็น BenQ ScreenBar นะครับ BenQ ScreenBar หลอดไฟติดหน้าจอที่ช่วยถนอมสายตาของทุกท่านได้นะครับบอกเลยว่านักแต่งโต๊ะคอมควรมีนะควรมีสำหรับใครที่อยากมีก็มีนะไม่มีก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าผมแนะนำว่าควรมีไว้มันช่วยได้เยอะนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ นี่เลย เป็น BenQ ScreenBar นะครับ Monitor Light แสงไฟถนอมสายตาที่เอาไว้ติดกับหน้าจอนะครับก่อนอื่นเลยผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยส่วนตัวผมไม่เคยใช้ไอ้เจ้าหลอดไฟ ScreenBar หรือว่า light bar มาก่อนนะถ้าคนที่เคยดูคลิปเก่าๆของผมจะเห็นว่าผมจะใช้วิธีการแบบใช้ไฟไอ้ LED อ่ะพวก RGB อะไรต่างๆไปติดหลังโต๊ะคอมบ้างติดหลังจอบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันให้ความสว่างส่องไปด้านหลังแล้วก็ให้มันลดการโฟกัสของจอลงนะครับเพราะว่ามันจะได้ทำให้ตาของเราเนี่ยไม่ล้าแต่ว่าทำแบบนี้มันก็รู้สึกว่าจอมันก็ยังคงสว่างกว่าอยู่ดีมันยังสว่างมากอยู่ดี ผมเคยลดแสงของหน้าจอลงแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบที่จอมันมืดเกินไปนะอยากให้มันปกติแล้วก็ให้รอบๆมันดูสว่างขึ้นมาหน่อยแต่ว่าก็ถ้าห้องสว่างเกินไปก็ไม่โอเคเปิดไฟในห้องก็แล้วนะครับเปิดไฟในห้องผมจะเปิดไฟหลอดด้านหลังแล้วก็หลอดบนหัวเนี่ยผมจะไม่เปิดผมจะเปิดแค่ด้านหลังให้ไฟมันส่องเข้ามาเล็กน้อยแต่รู้สึกว่า มันรู้สึกแบบในเมื่อเราแบบโหติดไฟที่โต๊ะมาขนาดนี้ก็อยากจะนะเสพบรรยากาศของโต๊ะของเราอะไรแบบนี้ให้มากเคยคิดที่จะใช้ ไฟตั้งโต๊ะนะไอ้พวกโคมไฟตั้งโต๊ะหรือไฟที่มันหนีบโต๊ะอะไรเงี้ยผมเคยคิดจะใช้นะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเกะกะเกินไปผมไม่อยากให้มีอะไรที่อยู่บนโต๊ะแล้วมันรกมากเกินไปนะครับอยากให้มีแค่พวกของตกแต่งที่ผมอยากให้มีเล็กๆน้อยๆไม่ได้อยากให้มันแบบมีเยอะเกินไปมันจะได้ไม่ดูรกนะครับหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยช่วงหลายวันมาก็ช่วงสักประมาณนี่ก็เข้าอาทิตย์จะเข้าอาทิตย์ที่2แล้วผมได้เจอกับเจ้าตัวนี้ครับได้ตัวนี้มาใช้เป็นตัว BenQ ScreenBar นะครับมาใช้ผมพูดในความรู้สึกก่อนเลยนะผมรู้สึกว่ามันช่วยได้จริงๆมันช่วยได้มากเลยในการมองจอนานๆเวลาที่เราแบบใช้งานจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยการที่เราจะรู้สึกก็คือพวกอาการล้าสายตาที่เกิดจากการเวลามองจอคอมพิวเตอร์นานๆสถานที่ในพื้นที่ที่แสงมันน้อยๆหรือว่าแสงไม่เพียงพอสำหรับสายตาของเราเนี่ยถ้าเราจ้องมันนานๆมันจะทำให้เราแบบล้าสายตาได้นะครับอาจจะปวดตาหรืออะไรเงี้ยอย่างผมนะผมจะรู้สึกปวดตาเวลาที่แบบเลิกใช้ไปเงี้ยผมจะปวดตารู้สึกแบบปวดเลยหรือบางคนก็อาจจะเปิดหน้าจอให้มันสว่างขึ้นเพื่อช่วยลดเรื่องพวกนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดแสงสว่างของจอมากๆเนี่ยมันจะทำให้ดวงตาของเราอ่ะมันทำงานหนักยิ่งกว่าเดิมนะครับแล้วก็มันอาจจะมีผลข้างเคียงในระยะยาวด้วยอาจจะเช่นอย่างเช่นอาจจะแสบตาหรือว่าตาแดงเลยอะไรแบบเนี้ยก็ต้องระวังนะเพราะว่าเรื่องพวกนี้ผลกระทบเรื่องสายตามันสำคัญมาก นะครับอยากจะให้ทุกคนดูแลสุขภาพเรื่องสายตาด้วยนะวิธีแก้ปัญหาเนี่ยหลายๆคนนะอาจจะใช้วิธีที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่แล้วว่าจะใช้ไฟเปิดไฟในห้องให้สว่างหรือใช้โคมไฟตั้งโต๊ะอะไรแบบเนี้ย แต่มันก็ไม่ตอบโจทย์นะเพราะว่าหลายๆคนก็ยังคงมีเรื่องของพื้นที่ที่มันจำกัดแล้วก็ไม่อยากให้พื้นที่มันดูเกะกะมากเกินไปก็เลยไม่อยากที่จะเอาอะไรไปไว้บนโต๊ะให้มันเยอะเนาะแล้วก็ ส่วนไอ้เจ้าตัวเนี้ย BenQ ScreenBar เนี่ย มันออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานพื้นที่เลยนะเพราะว่ามันใช้งานง่ายมากก็แค่เราเอาไปแปะไว้ด้านหลังใช่ป่ะแปะไว้บนจอแค่นั้น มันก็ไม่ได้กินพื้นที่บนโต๊ะแล้วก็บน รอบๆด้านของเราเนี่ยก็ไม่เกะกะด้วยนะครับ มันส่องจากข้างบนน่ะมันไม่ได้ทำให้เราดูรกรุงรังอะไรไปเรามาดูตัวโครงสร้างกันบ้างดีกว่านะครับโครงสร้างเนี่ยไอ้เจ้าตัวหลอดไฟเนี่ยจะมีรูปทรงเป็นแท่งยาวนะแท่งยาวความยาวจะอยู่ประมาณ 45 เซนติเมตรคือก็ไม่ได้ยาวมากนะไม่ได้ยาวกำลังดีเลยอ่ะเหมาะสำหรับจอที่เป็นพวกจอมอนิเตอร์ประมาณสัก 24 ถึง 34 นิ้วนะครับก็สามารถใช้ได้เลยเนี่ยตัวเนี้ยไม่ว่าจะเป็นจอเรียบจอแบนหรือว่าเป็นจอโค้ง 1500R ก็สามารถที่จะใส่ตัวนี้ได้เหมือนกันนะไม่ดูเกะกะด้วยส่วนฐานตั้งนะครับฐานตั้งนี้จะเป็นรูปทรงเหมือนตัวถ่วงอะนะเพราะว่ามันด้านหลังเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะหนักนะแล้วก็ช่วยในการถ่วงสมดุลไม่ให้แบบจอมัน ไอตัวหลอดไฟมันโคลงเคงหรือว่าเลื่อนไปเลื่อนมานะแล้วก็ด้านหลังตรงเนี้ยถ้ามองใกล้ๆจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นยางกันลื่นด้วยมันเป็นยางกันลื่นแล้วช่วยให้มันเกาะอยู่กับหน้าจอของเราได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ใช้จอเหมือนผมนะครับอย่างผมจะใช้จอที่เป็นด้านหลังมันจะนูนออกมาไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะติดไม่อยู่เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันสามารถที่จะกางออกได้เยอะมากกางออกเนี่ยได้สักประมาณ 1-3 เซนติเมตรเลยทีเดียวเพราะว่าไม่ต้องห่วงเรื่องว่าจอคุณจะหนีบไม่ได้นะครับแล้วก็ยางมันช่วยให้ไม่หลุดด้วยนอกจากนี้นะครับก็เขาก็จะแถมเป็นสาย USB มาให้เป็นสาย USB ด้านหนึ่งจะเป็น Type C ด้านหนึ่งก็จะเป็น USB Type A ปกติ Type A เนี่ยสามารถที่จะเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์หรือว่าพวก USB Hub หรือว่าไอ USB ที่อยู่หลังมอนิเตอร์ของเราได้เลยนะครับสำหรับใครที่สะดวกนะแต่ถ้าใครไม่สะดวกก็หาวิธีที่ตัวเอง สะดวกดีกว่านะเจ้าตัวขาหนีบเนี่ยนะครับขาหนีบตัวเนี้ยมันจะมีน้ำหนักอยู่ประมาณ12กิโลกรัมนะ12กรัมกิโลกรัมหรือว่าเขาเรียกน่าจะเรียกกรัมแหละแต่มันไม่ได้มีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะหนักอยู่แต่ว่าการถ่วงสมดุลของมันค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะมันไม่โคลงเคงเวลาเราแบบจับหน้าจอหรือเขย่าโต๊ะอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยโคลงเคงมากมันล็อกได้ดีมากมาดูวิธีติดตั้งกันบ้างนะครับวิธีติดตั้งก็ง่ายๆเลยนะครับเราจะเห็นรูด้านหลังนี่ตรงนี้เราจะเห็นรูอยู่นะครับก็ง่ายๆก็คือหันด้านที่เป็น USB ของตัวหลอดไฟนะครับแล้วก็ให้ปุ่มแผงควบคุมเนี่ยมันอยู่ด้านบนนะแล้วก็ดันตัว USB เนี่ยเข้าไป พอมันเข้าไปแล้วก็หมุน ลง1จังหวะ นะครับ ปั๊บแค่นี้ ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว วิธีถอดก็เหมือนเดิมครับ ตอนเราใส่หมุนลงตอนเราถอดก็หมุนขึ้น ปั๊บนี่หมุนขึ้นมันก็หลุดออกมาละง่ายมากเลยครับ เรามาดูกันที่ ปุ่มควบคุมนะครับ ปุ่มควบคุมเจ้าตัวนี้จะเป็นตัวที่ต้องแตะที่หลอดไฟนะในการควบคุมแค่แตะเบาๆนะครับ แตะเบาๆมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนโหมดให้เราได้แล้วนะครับ แตะเบาๆแค่เหมือนใช้ระบบสัมผัสแค่นิ้วแตะแค่สัมผัสทีเดียวนะครับ ไม่ต้องกดแรงแค่แตะเบาๆมันก็ติดมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มให้ความสว่างเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันปรับได้เท่าไหร่นะ แต่รู้สึกว่าจะปรับความสว่างได้เยอะนะครับ เลือกความสว่างตามที่เราต้องการได้เลยนะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอุณหภูมิของหลอดไฟเรา ว่าเราต้องการให้มันเป็นอุณหภูมิแบบไหน อุณหภูมิอุ่น อุณหภูมิเย็น หรือกึ่งเย็นกึ่งร้อน แล้วแต่ความชอบความถนัดของเราเลยนะครับ ด้านต่อไปอีก 2 ปุ่มนะครับ ก็จะเป็นนะครับตัวซ้ายมือผมเลย ตัวนี้จะเป็นปุ่มปิดเปิดนะครับ แค่แตะสัมผัสก็ปิดเปิดสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากมานั่งปรับแสงบ่อยๆนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่า auto dimming นะครับ เป็นเหมือนแบบตัวปรับแสงอัตโนมัติอะไรแบบนี้ คือบางทีเราแบบไม่อยากมานั่งปรับแสงให้น่ารำคาญนะเนาะ เราก็แค่กดปุ่มเนี้ยปุ่มเดียว มันจะปรับแสงไฟตัวเนี้ยให้เข้ากับ แสงไฟรอบข้างของเรานะครับ แสงสว่างที่อยู่รอบโต๊ะของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดยดูง่ายๆก็คือตรงนี้มันจะมีรูรับแสงอยู่เป็นตัวที่เอาไว้เหมือนสแกนว่าไฟรอบข้างเราขนาดนี้ควรจะปรับไฟประมาณนี้ ส่วนตัวผมใช้เจ้าตัวนี้นะ มันง่ายดีขี้เกียจมานั่งปรับแสงบ่อยๆนะวิธีการดูว่ามันทำงานหรือยังก็คือเจ้าตัวนี้มันจะมีแสงไฟเขียวๆโผล่ออกมานิดนึงนะก็คือเราเปิดโหมด auto อยู่ถ้าเราไม่ชอบเราก็แค่ปิดถ้าเราเปิดรอสักแป๊บหนึ่งไฟมันจะกระพริบมันจะสว่างขึ้นมาสุดก่อนแล้วมันก็จะกระพริบลงเรื่อยๆนั่นคือมันกำลังจูนแสงให้มันเข้ากับแสงรอบข้างนะครับนอกจากนี้นะครับไอตัวหลอดไฟแผงไฟที่อยู่ด้านในเนี่ยของตัว BenQ ScreenBar เนี่ยผมได้ไปดูข้อมูลมานะเขาบอกว่าแสงไฟตัวนี้มันไม่มีผลต่อสายตาของเราด้วยแล้วก็มันเป็นแสงถนอมสายตาของเราจริงๆอ่ะมันดีนะผมว่ามันเจ๋งเลยงั้นอ่ะผมไปดูมาข้อมูลมันเขาบอกมาแบบนี้แล้วก็ตัวหลอดไฟเนี่ยมันสามารถปรับองศาแบบเสยขึ้นกดลงอะไรแบบนี้ได้สักประมาณ10องศาคือไม่ค่อยเยอะมากนะเพื่อไม่ให้แบบถ้าเรากดก็คือมันกดแล้วไม่ส่องกับหน้าจอของเราถ้าเรากดเสยมันก็ไม่ส่องเข้ากับสายตาของเราอะไรแบบนี้คือเขากะเอาไว้แล้วว่ามันควรจะอยู่ในปริมาณเท่านี้เท่านี้นะ มันถึงจะดีอะไรแบบนี้สำหรับใครที่ใช้อยู่นะผมบอกก่อนเลยว่าไอ้เจ้าแสงที่มาจากแสงไฟ LED ที่ออกมามันไม่มีผลกับการใช้งานคอมพิวเตอร์นะอย่างเช่นใครที่ตัดต่อรูปหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับที่ต้องใช้เม็ดสีของจอคือเจ้าแสงตัวนี้มันไม่มีผลกระทบต่อหน้าจอของเรานะครับแล้วก็ไม่มีผลต่อสายตาของเราด้วยรัศมีของมันค่อนข้างที่จะแคบไม่กว้างแล้วก็มันจะส่องสว่างแค่บนโต๊ะของเราคือมันไม่สะท้อนกับหน้าจอแล้วก็มาเข้ากับสายตาของเราก็คือสบายใช้งานได้ปกติเลย นะครับ จากที่ผมได้ใช้งานเจ้า BenQ ScreenBar เนี่ยมาเป็นระยะหนึ่งนะ ผมรู้สึกได้ว่าอาการล้าสายตาพวกนี้นะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้น แล้วก็มองจอคอมอะไรเงี้ยผมมองได้ชัดขึ้นนะครับ คือแบบเวลาใช้งานเนี่ยถ้าไม่เปิดไฟในห้องเลย ปกติผมต้องเพ่งสายตาที่จะมองจอมองตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเพ่งเข้าไปลึกมากมันจะทำให้ผมปวดตาได้ แล้วก็แสบตาบ้างมีบ้างนะครับมีบ้างแต่ไม่ได้เป็นบ่อยอะไรแบบเนี้ยคือมันอาจจะเป็นเพราะว่าใช้งานนานแหละแล้วก็ยิ่งเป็นตอนเวลากลางคืนอย่างเงี้ยเวลากลางคืนผมเล่นเกมกับเพื่อนอะไรแบบเนี้ยมันต้องแบบโฟกัสหน้าจอมากกว่าปกติแล้วจอมันค่อนข้างที่จะสว่างกว่าบางทีเนี่ยเล่นเล่นอยู่เนี่ยคือมันมองไม่เห็นจริงต้องเอาหน้าจุ่มเข้าไป <laughs> เอาหน้าจิ้มเข้าไปในจอเลยนะมันจอมันก็ช่างจ้าซะเหลือเกินนะ มันไม่ดีนะมันไม่ดีนะอย่าทำแต่ตั้งแต่ผมเริ่มใช้เจ้าตัวนี้มานะครับก็ผมก็รู้สึกสบายขึ้นนะสบายตาขึ้นแบบไม่ค่อยล้าสายตาอะไรพวกนี้แล้วอะแต่ถามว่า ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยผมเล่นเกมดีขึ้นไหมผมตอบตรงนี้เลยนะเจ้าไฟเนี่ย ไม่เกี่ยวครับ <laughs> ไม่เกี่ยวกับไฟเลยมันเกี่ยวกับฝีมือผมล้วนๆทุกวันนี้ผมก็ยังเล่นกากอยู่เหมือนเดิมนะมันเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับไฟนะครับไอ้เรื่องพวกนี้นะมันไม่ได้ช่วยแต่มันดีขึ้นจริงนะมันช่วยมันทำให้ผมรู้สึกแบบสบายตามากขึ้นจริงๆนะมองเห็นแบบคีย์บอร์ดมองเห็นโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยด้านล่างอ่ะมันสว่างชัดกว่าตอนเปิดไฟในห้องซะอีกเวลาเปิดไฟในห้องอ่ะคีย์บอร์ดด้วยความที่มันเป็นสีดำอ่ะมันก็มองยากอยู่แล้วนะต่อให้มันมีไฟที่ปุ่มก็ตามนะมันก็ยังมองยากสำหรับผมนะกลางคืนนะครับที่ว่าใช้งานได้ดีแล้วกลางวันก็ช่วยได้เหมือนกันนะเพราะว่าบางทีในห้องเรามันสว่างจ้าเกินไปอย่างผมเนี่ยผมจะใช้แสงจากธรรมชาติที่ได้จากหน้าต่างตัวหลังห้องให้มันแสงส่องแสงสว่างเข้ามานะครับจอที่มันรับแสงสว่างอย่างเช่นว่าเวลาที่คุณใช้งานเนี้ยอย่างผมอะแสงมันมาจากทางด้านนี้ด้านเดียวด้านนี้มันไม่มีแสงเพราะฉะนั้นจอคอมพิวเตอร์มันจะสว่างแค่มันจะจ้าอยู่แค่ทางด้านขวาของจอผมนะครับพอได้เจ้าตัวนี้มาแสงสว่างของจอมันดูแบบสมดุลกันขึ้นอะคือมันไม่ได้สว่างแค่ข้างเดียวอย่างเช่นเล่นเกมหรือว่าดูหนังที่เป็นฉากมืดๆแบบเนี้ยในตอนกลางวันนะมันจะมองเห็นฉากนั้นมืดมากมองแบบมองไม่เห็นเลยหนักกว่าตอนกลางคืนอีกเพราะฉะนั้นพอได้เจ้าตัวเนี้ยมามันช่วยให้แสงของหน้าจอเนี่ยมัน balance กันมากขึ้นพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะคือผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมองเห็นอะไรที่ในจอที่มันมืดอ่ะคือมันสว่างขึ้นจริงๆที่ผมพูดมาเนี่ยมันคือประสบการณ์ของผมนะที่ผมได้ใช้จริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันดีจริงๆสำหรับผมนะแต่สำหรับคนอื่นก็ต้องลองดูอ่ะสำหรับใครที่พื้นที่โต๊ะของคุณอ่ะค่อนข้างที่จะมืดค่อนข้างที่จะทึบนะครับเหมือนของผม ก็ผมแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับ BenQ ScreenBar นะครับถือว่าเป็นตัวแก้ปัญหาได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไม่ต้องเปิดไฟในห้องด้วยก็ไม่ต้องติดโคมไฟบนโต๊ะด้วยไม่ให้โต๊ะรกเกะกะอะไรแบบนี้ตัวเนี้ยแค่เอามาติดกับหน้าจอก็ใช้งานได้ปกติละจะทำงานกลางคืนกลางวันก็สบาย สำหรับใครที่สนใจอยากจะได้เจ้าตัวนี้นะครับด้วยความที่รุ่นของเขามันเป็นยี่ห้อที่ดีนะแล้วก็เหมือนเขาจะทำออกมาเป็นเจ้าแรกๆด้วยแล้วพัสดุการออกแบบอย่างเงี้ยมันตอบโจทย์ของเราได้ดีมากนะครับสำหรับใครที่อยากได้เจ้าตัวเนี้ยเจ้า BenQ ScreenBar เนี่ยนะครับสามารถหาซื้อได้ตาม Shopee หรือว่า Lazada นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับแล้วก็สามารถกดเข้าไปดูได้ไปดูก่อนก็ได้นะครับว่าท่านสนใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับจะอยู่ที่ 4,490 บาทนะครับส่วนมันจะมีเจ้าตัวพัดอีกตัวหนึ่งผมไม่แน่ใจราคาณตอนนี้นะที่ผมถ่ายอยู่นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ 4,490 บาทไม่จำเป็นต้องเอามาใช้งานคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับเอาไปอ่านหนังสืออะไรพวกนี้มันช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับนอกจากที่มันจะเป็นไฟที่ส่องโต๊ะแล้วนะคือผมเอามาทำอย่างนี้ด้วยว่าเวลาถ่ายคลิปผมก็จะเสยมันขึ้นนะจากข้างบนหน้าจอผมแล้วก็ส่องเข้าที่หน้า <laughs> มันก็ยังเป็นช่วยเป็นไฟเหมือนไฟเฮาส์ได้เนาะก็เจ๋งนะแล้วแต่คุณว่าคุณจะเอาไปใช้อะไรประโยชน์มันเยอะจริงแล้วแต่คุณนะครับว่าคุณจะเอาไปทำอะไรนะ สำหรับรีวิววันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจก็อย่าลืมนะครับกดดูลิงก์ด้านล่างได้นะครับเข้าไปดูก่อนก็ได้ครับว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะครั้งหน้าครั้งต่อไปผมจะมีอะไรมานำเสนอทุกท่านนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนละครับ เจอกัน